พี่แจ็คมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆหรือเพื่อนๆที่สนใจมาทำแผนก Special Effect ไหมครับ แล้วก็มีน้องๆฝากถามมาว่า ถ้าจะมาทำแผนกนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้พวกคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ไหมครับ
สำหรับคนที่สนใจแผนกเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยอยากจะรู้จักหรือว่าอยากจะลองอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเริ่มต้นจากความชอบก่อนเลยครับ <laughs> ความชอบความอยากทำก่อนเลย ถ้าจะให้ขยายความมันก็เริ่มจากสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำก่อนแหละ มันก็จะทำให้เราทำในสิ่งนั้นได้โอเคทำในสิ่งนั้นได้ดี รู้สึกไม่ได้ถูกบังคับให้ทำอะไรเงี้ย อันนี้คือแนะนำในก้าวแรกนะครับ ถ้าเรื่องทักษะหรือสิ่งที่ควรรู้ควรมีก็อันนี้น่าจะเป็นกันทุกแผนกนะครับ เรื่องควรจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกต สังเกตสิ่งรอบตัว โดยเฉพาะถ้าเป็นแผนก Special Effect เนี่ยก็สังเกตปรากฏการณ์ทางธรรมชาติให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่พี่พูดข้างต้นเนี่ยว่าเอฟเฟกต์เนี่ยคือดินน้ำลมไฟใช่ไหมมันไม่ใช่เป็น animate ไม่ใช่แผนกแอนิเมชันที่เราต้องสังเกตผู้คนหรือว่าอากัปกิริยาของ Special Effect เนี่ยสังเกตโลก โอ้โห ตอบเหมือนมีปรัชญาใช่ไหมให้มองโลกสังเกตโลก <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วก็ให้ดูฝนตกดูฝุ่นควัน ดูกองไฟไหม้เรื่องตึกถล่มเรื่องระเบิดอะไรเงี้ยก็อาจจะดูหนังดูข่าวเพราะว่า
ไม่ต้องไปทำเองใช่ไหมพี่ ไม่ต้องไปเผาบ้านเอง ไม่ต้องไประเบิดตึก
อย่า <laughs> อย่าเลยครับอย่า <laughs> อันนั้นเดี๋ยวจะเรื่องยาว เดี๋ยวจะไม่ได้มาทำ Special Effect นะครับ เดี๋ยวจะได้ไปอยู่อีกที่หนึ่ง <laughs> บางสิ่งบางอย่างเราดูเอาก็ได้นะครับ ตาม YouTube อะไรเงี้ยให้สังเกตพวกนั้นเพราะว่าแผนก Special Effect เนี่ยก็จะต้องมีการเลียนแบบมีการจำลองมีการซิมสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็มาถึงคำถามที่มีน้องฝากถามคุณเบิร์ตมาเรื่องพวกคณิตศาสตร์พวกวิทยาศาสตร์เป็นคำถามที่ดีมากเลยสำหรับแผนก Special Effect นะครับน้องเขาถามว่าจะต้องรู้พวกเลข จะต้องรู้พวกวิทย์ไหมพี่เขาตอบว่าควรจะละกัน ไม่ตอบว่าต้องรู้มันจะเป็น a plus ไม่ใช่ a must จะเป็นส่วนเสริมให้เรา ถ้าเรามาทำงานใน Special Effect แล้วเนี่ย เราทำไปสักระยะหนึ่ง เริ่มเก็บประสบการณ์ ถ้าน้องๆ หรือเพื่อนๆ อยากจะข้ามจากขั้น new entry ไปสู่ขั้น intermediate ขั้น advanced เนี่ย อันนี้พี่พูดในแง่ในมุมมองของ Houdini แล้วกัน เพราะว่าใช้ Houdini อยู่ การเตรียมของก่อนที่จะเข้า process การซิมเนี่ยมันสำคัญมากที่เราจะต้องรู้คณิตศาสตร์อย่างพวกเวกเตอร์จะมีพวก dot พวก cross product อะไรพวกนี้จำเป็นที่ต้องรู้ matrix อย่าง transformation matrix อะไรพวกนี้จำเป็นที่จะต้องรู้ตรีโกณบางทีต้องคำนวณหามุมหรืออะไรเงี้ยต้องใช้ sin cos เข้ามาช่วยเหลือ มันจะเป็นคล้ายๆก็เป็นสะพานพาเราก้าวข้ามไปสู่ระดับกลางไปจนถึงระดับสูง ส่วนเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปทางวิชาฟิสิกส์มากกว่าพวกเคมีชีวะ ตรงนี้ก็ควรจะรู้บ้างนิดนึงจะได้มองออกหรือว่าจะได้รู้ว่าพารามิเตอร์ต่างๆใน Houdini เนี่ยมันหมายถึงอะไรยังไง มันจะมีค่า friction จะมีค่า buoyancy มี gravity force มี wind มี turbulence อะไรพวกนี้โดยรวมแล้วเนี่ยพวกโปรแกรมต่างๆ หรือว่าพวก solver ต่างๆเนี่ยเขาก็จะอิงจากค่าทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละเข้ามาเป็นพารามิเตอร์ให้พวกเราปรับ ก็อย่างที่บอกข้างต้นว่ามันเป็นส่วนที่เสริมไม่ใช่เป็น requirement แรกๆที่เขารับสมัคร Effect Artist อะไรเงี้ยแต่ว่าจะทำให้พวกเราไปได้ไกลขึ้นประมาณนี้ครับ
ครับผม เดี๋ยวผมขอถามเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มทำ Special Effect นะครับ เราควรที่จะเริ่มที่โปรแกรมไหนดีครับ จะเป็น Maya หรือจะเป็น Houdini อะไรพวกนี้
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ครับผม
โอ้เหมือนประกวดนางงาม ถ้าตอบแบบไม่ให้เขินตัวเองว่าผมจะเป็นเซลล์ของบริษัท Side Effect หรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่ก็จะตอบว่าเริ่ม Houdini ไปเลย แต่ว่าโอเค pipeline ตามสตูต่างๆของเมืองไทย มันก็ยังเริ่มต้นที่มายาอยู่ แล้วก็วิชาต่างๆ อาจจะเป็นปีต้นๆ ปี 1 ปี 2 อะไรเงี้ย ช่วงปีแรกเขาก็สอนมายาก่อน โอเค เด็กก็คุ้นเคยกับมายา ซึ่งก็จะดู Maya Particle ก็ได้ ก็ไม่ผิด แต่ว่าช่วงหลังๆตอนนี้ก็ต้องให้พวกเรายอมรับ แล้วก็มันเป็นเทรนด์เลย ตลาดฮอลลีวูดเนี่ยเขาเป็นมานานแล้วที่ว่าเขาใช้ Houdini กับหนังบล็อกบัสเตอร์พี่ไม่อยากใช้ 90%เอาสัก 75%ของหนังใหญ่ๆเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนจากมายาหรือ 3ds Max มาใช้ทำเอฟเฟกต์ใน Houdini กันส่วนใหญ่แล้ว แล้วของเมืองไทยเราเนี่ยก็กำลังเริ่มจะเป็นอย่างนั้น ก็อ่ะขายอีกรอบแล้วกัน <laughs> ว่าเริ่ม Houdini เลยครับ
ยิ่งเริ่มเร็วได้ก็ยิ่งดีนะพี่เนาะ
ถูกต้องเลยใช่ครับใช่
แล้วสำหรับน้องๆนะครับ เหมือนกับว่า Houdini เนี่ยครับก็จะมี Apprentice License ด้วย เหมือนกับว่าเขาจะเปิดให้เราสามารถใช้ Houdini ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ก็ให้เราเรียนรู้อะไรได้ แค่จำกัดฟังก์ชันอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง
โอเค
ครับ เดี๋ยวผมขอถามเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันครับพี่แผนก Special Effect นะครับ เหมือนกับเราซิมดินน้ำลมไฟระเบิดควันอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับพี่ ถ้าสมมติว่าน้องเขาอยากจะเริ่มก้าวแรกอย่างเงี้ย พี่แนะนำว่าเราควรจะซิมอะไรก่อนดี เหมือนกับเป็นการเปิดโลกให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
เพื่อเป็นก้าวแรกในการก้าวเข้ามาสู่โลกเอฟเฟกต์พี่ก็แนะนำให้ทำอะไรที่มันเริ่มต้นไม่ยากก่อนไม่ complex มาก เพราะว่าถ้าเกิดอย่างพวก pyro อย่างพวก flip อะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้าง complex ค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกัน
เดี๋ยวนิดนึงนะครับพี่ Pyro กับ Flip นี่คืออะไรเหรอครับ
Pyro การซิมไฟซิมควัน พวกการจุดระเบิดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีการปรับจูนพารามิเตอร์เยอะ Flip Fluid Implicit Particle เกี่ยวกับการจำลองการเคลื่อนที่ของของเหลว เขาจะซิม particle ที่มันมีพฤติกรรมเป็น fluid มันก็จะโอ้มีพารามิเตอร์เพียบเลยที่ต้องปรับก็อาจจะยากไป ส่วนที่ง่ายที่สุดอ่ะมันก็ไม่เชิงง่าย แต่ว่ามัน complex น้อยที่สุดอาจจะเป็น particle ถ้าให้แปลเป็นภาษาไทยก็จะเป็นพวกอนุภาค ถ้าเกิดอธิบายแบบทาง CG มันก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นพวก point ไอ้พวกนี้มันก็จะจำลองอย่างพวกละอองฝุ่นในอากาศมันก็จะมีลอยๆใช่ไหมครับอย่างฝนก็ใช้ particle ทำได้ อย่างหิมะ ถ้าเรานึกถึงฝนนึกถึงหิมะ การเคลื่อนที่หรือ movement ของมัน มันก็จะไม่ซับซ้อนมาก มีร่วงลงฝนตกลงมา หิมะก็จะละล่องละล่องนิดนึง ถ้าเกิดเริ่มตรงนี้มันก็จะไม่เกิด culture shock มาก <laughs> ไม่ได้
เข้าถึงได้ง่ายนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ก็แค่เซตจำนวน เซตแรง gravity เซต speed เซตอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นผลลัพธ์เห็น output ออกมาได้ง่าย น่าจะ friendly กับน้องๆ หรือว่าคนที่จะเปลี่ยน field มา
โอเคครับพี่
เป็นคำถามที่ดีครับ <laughs> ครับ
เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวผมต้องไปลองทำบ้างแหละ
โอ้โห